กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหา65นะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชม คนไทยบ้านนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คนไทยบ้านนะครับ งวดนี้ 3 ตัวให้มานะครับท่านผู้ชม 037 735 037 735 นะครับ 2 ตัวนะครับท่านผู้ชม 37 03 35 07 13 37 03 35 07 13 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนไทยบ้านแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมที่เคารพชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 สิงหา65นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ มดแดงบางน้ำเปรี้ยวนะครับ มดแดงบางน้ำเปรี้ยวนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยให้หลัก 1 หลัก 2 หลัก 6 หลัก 9 หลักร้อยให้หลัก 1 หลัก 2 หลัก 6 หลัก 9 2 ตัวนะครับท่านผู้ชม 61 64 65 67 60 61 64 65 67 60 นะครับ 71 74 75 77 70 71 74 75 77 70 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ มดแดงบางน้ำเปรี้ยวนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 สิงหา65 นะครับ คมเฉือนคมนะครับ คูเมืองนะครับ ให้มานะครับ คูเมืองนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม 28 28 28 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คมเฉือนคมคูเมืองนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 1 สิงหา65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชม พิชิตชัยนะครับ พิชิตชัยนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลัก 5 รองให้หลัก 3 เด่นให้หลัก 5 รองให้หลัก 3 หลักร้อยให้หลัก 4 หลัก 10 ให้หลัก 6 หลักหน่วยให้หลัก 8 หลักร้อยให้หลัก 4 หลัก 10 ให้หลัก 6 หลักหน่วยให้หลัก 8 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ พิชิตชัยนะครับ สุดท้ายได้สุดนะครับ โชคดีมีโชคมันๆเฮงๆ ทุกทุกท่าน ทุกทุกคนกราบสวัสดีครับ